สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ กับวิชาคณิตศาสตร์นะคะ พร้อมกันหรือยังลูก เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำแบบฝึกหัดนะคะ ในเรื่องของค่าประมาณ แล้วก็มาฟังคลิปความรู้ในเรื่องของค่าประมาณจำนวนเต็มหมื่น ค่าประมาณจำนวนเต็มแสน และค่าประมาณจำนวนเต็มล้านเนาะ แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวคุณครูจะอธิบายแบบฝึกหัดที่คุณครูจะให้นักเรียนทำก่อนนะคะ นักเรียนเตรียมหนังสือแบบฝึกหัดเลย วันนี้เราจะทำแบบฝึกหัด 1.8 นะคะ จะทำแบบฝึกหัด 1.8 และแบบฝึกหัด 1.9 เนาะ 2 แบบฝึกหัดนะคะในวันนี้ในเรื่องของค่าประมาณ ยิ้มกันไว้นะจ๊ะ มาดูนะคะ แบบฝึกหัดที่ 1.8 เดี๋ยวครูจะอธิบายบางข้อให้พวกเราฟังนะคะ แล้วก็ให้เราใช้ความรู้ที่เราได้ฟังที่คุณครูสอนไปมาทำนะคะ เอาดูแบบฝึกหัดที่ 1.8 นะคะ เติมคำตอบหน้านี้จะมีอยู่ 2 ข้อใหญ่นะคะ ให้เราเติมคำตอบเอาดูก่อน ค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มพันของ 7,524 เราเรียนไปแล้วนะคะ ค่าประมาณจำนวนเต็มพัน ให้เราขีดเส้นใต้หลักพัน แล้วให้ดูหลักร้อย แล้วให้ดูหลักร้อยนะคะ หลักหน่วยหลักสิบนี้เราเป็น0ไว้ก่อนเลย หลักร้อยเป็น5แน่นอนเลยตามข้อตกลง ถ้า ตรงนี้เป็นเลข 5 6 7 8 หรือ 9 เราจะต้องทด อีก1ให้ตัวที่อยู่ด้านหน้า เนาะแล้วเปลี่ยนตัวเนี้ย เลขในหลักร้อยนี้ให้เป็น 0 7 บวกที่ทดอยู่ 1 ก็กลายเป็น 8 สรุปว่าค่าประมาณจำนวนเต็มพันของ 7,524 ก็คือ 8,000 นะคะ ถ้าให้หาค่าประมาณจำนวนเต็มพันให้เราพิจารณาหลักร้อยแล้วดูตามเงื่อนไขนะคะว่าตัวที่เราพิจารณาอยู่นั้นถ้าเป็นเลข 0 1 2 3 หรือ 4 ให้เราปัดทิ้งแล้วเปลี่ยนมันเป็น 0 แต่ถ้าหากว่าตัวเลขที่เรากำลังพิจารณานั้นเป็นเลข 5 6 7 8 หรือ 9 นะคะให้เราเพิ่มค่าหรือว่าทด 1 ตัวเลขที่อยู่ด้านหน้าแล้วเปลี่ยนด้านหลังเป็น 0 หมดเลย จะเห็นได้ว่าถ้าหากว่าเป็นค่าประมาณจำนวนเต็ม 10 หลักหน่วยจะเป็น 0 เสมอ แล้ว ถ้าค่าประมาณจำนวนเต็ม 10 พิจารณาหลักหน่วยแล้วหลักหน่วยจะเป็น 0 เสมอนะคะ ค่าประมาณจำนวนเต็มร้อยให้เราพิจารณาหลัก 10แล้วค่าประมาณจำนวนเต็มร้อยก็จะมีหลักหน่วยและหลักสิบเป็น 0 เสมอ ค่าประมาณจำนวนเต็มพันให้เราพิจารณาหลักร้อย แล้วหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยก็จะเป็นศูนย์เสมออย่างเช่นข้อนี้เห็นไหมค่าประมาณจำนวนเต็มพันเห็นไหมคะหน่วย10ร้อย3ตัวตรงนี้จะเป็นเลข0ส่วนหลักพันจะเป็นตัวเลขอะไรก็ขึ้นอยู่กับ ที่เราพิจารณาหลักร้อยนะคะ เอาต่อไปดูอีกข้อหนึ่งข้อที่3 48,463เขาให้จำนวนนี้มาแล้วมาหาค่าประมาณจำนวนเต็ม10เต็มร้อยและเต็มพันนะคะ เอาดูค่าประมาณจำนวนเต็ม10หลัก10อยู่ไหนหาหลัก10ให้เจอก่อนนี่ไงหลัก10เจอหลัก10แล้วพิจารณาหลักหน่วยเพราะครูเคยย้ำแล้วนะคะหาค่าจำนวนเต็ม10พิจารณาหลักหน่วยหาจำนวนเต็มร้อยพิจารณาหลัก10หาจำนวนเต็มพันพิจารณาหลักร้อย หาจำนวนเต็มหมื่นพิจารณาหลักพันหาจำนวนเต็มแสนพิจารณาหลักหมื่นหาจำนวนเต็มหมื่นพิจารณาหลัก หาจำนวนเต็มล้านพิจารณาหลักแสนนะคะ เอามาดูเจอหลัก10แล้วเราก็ต้องย้อนกลับมาพิจารณาหลักหน่วยหลักหน่วยเป็นเลข3วงกลมหลักหน่วยเอาไว้เลข3ตามเงื่อนไขคือต้องปัดทิ้งและเปลี่ยนมันเป็น0ก็แสดงว่า แล้วเลข6ตรงนี้ ไม่ได้รับการเพิ่มค่ามันก็เป็น6อยู่เหมือนเดิมนะคะเลข4ด้านหน้าก็เหมือนเดิมเลข8ด้านหน้าเหมือนเดิมจะสังเกตได้ว่าเห็นไหมค่าประมาณจำนวนเต็ม10ตามที่คุณครูเคยบอกหลักหน่วยจะเป็นเลข0แล้วด้านหน้าจะเป็นตัวเลขอะไรก็เราก็ดูนะคะสรุปว่า 48,463 ค่าประมาณเป็นจำนวนเต็ม10คือ 48,460 นะคะนี่ค่าประมาณจำนวนเต็ม10ด้านหลังนี้มันก็จะลงตัวที่10ก็คือ60นะคะ จำนวนอื่นนักเรียนสามารถคิดได้ไหมลูก ค่าประมาณจำนวนเต็มร้อยบ้างล่ะค่าประมาณจำนวนเต็มร้อย ถ้าค่าประมาณจำนวนเต็มร้อยเราหาหลักร้อยให้เจอก่อนนี่หลักร้อยขีดเส้นใต้ไว้เลยคือเลข4หาค่าประมาณจำนวนเต็มร้อยให้เราพิจารณาหลัก10หลักหน่วยตรงนี้ใส่0ไว้ก่อนอย่าลืมว่าจำนวนเต็มร้อยหลักหน่วยและหลัก10จะเป็น0จำให้แม่นๆนะคะเลข6ตรงนี้เราเปลี่ยนเป็น0ได้เลย6นี้ตรงตามเงื่อนไขจะต้องไปทด1ในหลักร้อย4บวกที่ทดอยู่1ก็เป็น5 8ในหลักพันเหมือนเดิม4ในหลักหมื่นเหมือนเดิมสรุปได้ว่า 48,463 ค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มร้อยคือ 48,500 เห็นไหมคะค่าประมาณจำนวนเต็มร้อยหลักหน่วยและหลักสิบจะเป็น0เห็นไหมนี่ด้านหลังเป็น500ลงตัวใน500นะคะเพราะว่าค่าประมาณจำนวนเต็มร้อย ต่อไป ข้อที่ 4 ตรงนี้ค่าประมาณจำนวนเต็มพันนักเรียนลองทำเองนะลูก จำนวนนับที่มีถ้าค่าประมาณจำนวนเต็มพันประเดี๋ยวให้เราพิจารณาหลักไหนคะ ค่าประมาณจำนวนเต็มพันให้เราขีดเส้นใต้หลักพันก่อนแล้วพิจารณาหลักร้อยหน่วย10ร้อยเราก็ทำมันเป็นเลข0ตรงนี้เป็นเลข4เพิ่มค่าไหม ลองคิดดูนะคะ ต่อไปจำนวนนับที่มีค่าประมาณเป็น 3,000 อะไรบ้างที่มีค่าประมาณเป็น 3,000
คือขวดได้จำนวน
อย่างเช่น 2,900 2,900 มีค่าประมาณเป็น 3,000 ไหมลูก
ฉุย ถ้าอย่างนั้นเรามาเริ่ม
เป็น 3,000 ไหมคะ 2,900 ถ้าเขาให้หาจำนวนนี้ <coughs> เราก็ต้องพิจารณาหลักร้อย เลขร้อยเป็นหลักร้อยเป็นเลข9 9ต้องทด1ใช่ไหมคะก็แสดงว่าค่าประมาณของ 2,900 ก็เป็น 3,000 นี่คือการเขียนนะคะอะไรอีกมีอีกไหม 3,100 0 0 พิจารณาหลักร้อย1แสดงปัดทิ้งมันก็เป็น 3,000 นะคะ ส่วนข้อ 2 ให้เราวงรอบจำนวนทุกจำนวนที่มีค่าประมาณตามที่กำหนด ข้อที่ 1 ข้อใดบ้างล่ะที่มีค่าประมาณเป็น 4,000 ถ้าให้หาค่าประมาณ 4,000 แสดงว่าเราต้องพิจารณาหลักร้อยแล้วเราลองคิดดูว่า ข้อนี้เป็น 4,000 ไหมเอาตัวอย่างดูก่อนนะคะ ดูซิ 4,500 มีค่าประมาณเป็น 4,000 ไหมให้เราพิจารณาหลัก ร้อย นี่คือหลักพันและพิจารณาหลักร้อย 0 0 เหมือนเดิม 5 ต้องทด 1 5 นี้เปลี่ยนเป็น 0 4 บวก 1 เป็น 5 โอ้แสดงว่า 4,500 มีค่าประมาณเป็น 5,000 ถูกไหมอันนี้ ผิดไม่ต้องวงกลม ต่อไปข้อนี้ดูซิว่ามันมีค่าประมาณเป็น 4,000 ไหม นะคะในเมื่อหาค่าประมาณหลักพันเราหาหลักพันให้เจอแล้วพิจารณาหลักร้อย หลักหน่วยกับหลักสิบใส่ศูนย์ไว้เลยนะคะหน่วย10ร้อยตรงนี้ใส่ศูนย์ไว้เลย5ตรงตามเงื่อนไขต้องทด1 3บวก1เป็น4 4,000 แสดงว่าข้อนี้ใช่เราก็วงกลมนะคะ ข้อต่อไป ค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มร้อยและค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มพันที่เท่ากัน อันไหนที่เท่ากัน นะคะเราก็หาค่าประมาณจำนวนเต็มร้อยดูก่อนแล้วก็หาค่าประมาณจำนวนเต็ม พันเนาะข้อ3และข้อ4นะคะนักเรียนลองใช้ความรู้ลองทำดูถ้าไม่เข้าใจก็ถามคุณครู